ชาวเน็ตวิจารณ์ ภาพล่าสุดลีมินโฮ ทำไมโอปป้าปล่อยตัวขนาดนี้ กลายเป็นกระแสทันที เมื่อลีมินโฮปรากฏตัวในงานพรีเมียร์ซีรีส์ Made in Korea ของ Disney Plus ที่ Megabox COEX คังนัม กรุงโซล แม้ไม่ได้ร่วมแสดงนะคะ แต่ไปร่วมงานในฐานะแขกรับเชิญ พร้อมคนดังหลายราย โดยหนุ่มลีมินโฮนะคะ มาในลุค casual เสื้อสีดำ กางเกงดำ คลุมแจ็คเก็ตหนังสีน้ำตาล ไม่ใช่จุดโฟกัสหลัก แต่สิ่งที่ถูกจับตามองคือรูปร่างที่ดูอวบขึ้น จนสื่อเกาหลีหลายสำนักมองว่าพระเอกวัย 38 ปีมีน้ำหนักเพิ่ม เมื่อภาพจากงานถูกนำไปเทียบกับภาพช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ความเปลี่ยนไปยิ่งชัดเจน และกลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันในโลกโซเชียล โดยเฉพาะบนพาเน็ต ที่มีทั้งเสียงตั้งคำถามว่าใช่ลีมินโฮจริงหรือ ไปจนถึงคอมเมนต์แรงที่มองว่าลุคปัจจุบันดูเปลี่ยนไปมากค่ะ